สวัสดีค่ะ อันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนกันรักกันนะคะ ซึ่งมีคนใหม่มา3 คนเป็นเพื่อนใหม่ พี่อะตอม พี่วาปี กับพี่พันธุ์ นะคะ ถามว่าสองลิกกับมิลลิคือใคร คือเพื่อนเก่า ของที่เป็นครึ่งคนครึ่งผี อันนี้พี่เจ้าชายเดี๋ยวไป อันนี้ตัวหนูนะคะ อันนี้คนใหม่ อันนี้คนที่หนูชอบมากเลย เพราะว่า เขาอะใจดีมาก มาก ไม่ใช่ว่าหนูแอบไม่ใช่หนูอยากเป็นแฟนกับเขานะ อันนี้พี่คนเนี้ย คือคนนี้อยากเป็นแฟนกับ มีนา ซึ่ง แค่ผู้หญิงกับผู้หญิงรักกันมันเรียกว่าเกย์ด้วยใช่ไหมหนูไม่รู้ คือ ก็จบแค่นี้นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องเพื่อนกันรักกัน ก็จบแค่นี้นะคะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ